เปลวเพลิงมหามงคลแห่งการกีฬา นำพลังความรัก สามัคคี อันโชติช่วงชัชวาลสู่ดินแดนอารยธรรมของชาติ เมืองเพชรเกม
ก็จะเป็นลำดับการที่สำคัญนะครับหลังจากท่านประธานในพิธีได้ทำพิธีเปิดการแข่งขันแล้วส่วนหนึ่งของการแข่งขันกีฬาที่สำคัญนั้นก็คือการที่จะต้องมีการจุดไฟในกระถางคบเพลิงนะครับซึ่งในลำดับการตรงนี้ครับก็จะเริ่มต้นขึ้นด้วยจะมีนักกีฬาวิ่งคบเพลิงเข้าสู่สนามทางด้านทิศเหนือที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับนางสาวสุภัตราเจือจานครับเป็นคนแรกที่เข้าสู่สนามการแข่งขันในสนามกีฬากลางจังหวัดเพชรบุรีนะครับเธอเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดเยาวชนทีมชาติไทยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นน้องที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับมีประวัติของน้องเขาด้วยนะครับในการที่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดครับ
ค่ะคุณน้องสุภัตราเจอจานะคะชื่อเล่นว่าเหมียวนะคะเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแผนการเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับแล้วก็สลับสับเปลี่ยนมาแล้วนะครับมาที่นางสาวจารุวดีแก้วมาครับน้องก็ต้องถือได้ว่าเป็น คนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องกีฬาหลากหลายชนิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันกีฬาที่เล่นอยู่นั่นก็คือการแข่งขันเทนนิสครับแล้วก็เป็นเยาวชนทีมชาติไทยด้วย
ค่ะเกิดเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับ ก็ถือได้ว่าในระดับเยาวชนครับน้องจารุวดีแก้วมาชื่อเล่นว่าเอ็นดูเนี่ยนะครับถือว่าก็เก่งเลยนะครับแล้วมาถึงคนที่สามครับนางสาวดนิตากอบกุลธนชัยครับน้องสายนะครับ น้องสายนี่ก็เป็นนักยิงปืนทีมชาติไทยเลยนะครับไม่ใช่ระดับเยาวชนนะครับเป็นตัวแทนทีมชาติเลยครับ
ค่ะ ค่ะเพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่กี่วันนี้นะคะเกิดเมื่อ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแผนการเรียนคณิตวิทย์นะคะโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีคติประจำใจด้วยนะคะอย่าเอาอดีตมาทำให้เราท้อในปัจจุบัน
ครับเริ่มเล่นกีฬายิงปืนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นู่นนะครับ สมัยก่อนที่ใช้ชื่อว่ากีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยเธอก็ลงทำการแข่งขันแล้วครับ ที่จังหวัดลำปางมหาสารคามสุโขทัยและก็สุรินทร์นะครับแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่สุราษฎร์ธานีด้วย ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่กาญจนบุรีนะครับเธอเป็นตัวแทนทีมชาติไทยครับไปแข่งขันที่ประเทศเวียดนามเยอรมนีนะครับรายการ ไอ เอส เอฟ World Ship นะครับปัจจุบันนี้เธอก็เป็นนักกีฬาดาวรุ่งทีมชาติไทยครับเอาละครับมาถึงตรงนี้
ค่ะคุณ Poh Natthawut Skidjai นะคะ ดารา ละครชื่อดังนะคะของทางช่องเจ็ดสีตอนนี้ย้ายวิกมาอยู่ช่องสามแล้วนะคะ
ครับ ครับครับ
ก็มีผลงานให้ชื่นชมอยู่ทางหน้าจอนะคะ
ครับแล้วก็ขณะนี้นั่งอยู่บนเกวียนนะครับเพื่อที่จะมานำคบเพลิงขึ้นเกวียน
ค่ะมีวัวลากเกวียนมาด้วยนะคะแล้ว
และจะ ครับ เหมือนกับตัวมัสคอตของเกมการแข่งขันในคราวนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โหได้รับเสียงเสียงเฮลั่นสนาม
ค่ะ
ก็ในอดีตนั้นต้องถือว่าคุณณัฐวุฒิสกิดใจนั้นเป็นคนที่เล่นกีฬาด้วยนะครับ เนี่ยครับมารับคบเพลิงจาก ทางด้านของน้องคณิตากอบคุณธนกอบคุณธนชัยนะครับ เป็นกริมมิกครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับเพราะว่าเอาศิลปินนักร้องดารานะครับมา นำคบเพลิงครับกำลังจะวิ่งไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับจะเดินไปทางฝั่งทิศตะวันออกซึ่ง ซึ่งแหมตรงนั้นก็มีบรรดาน้องๆไปรอ
มีแฟนแฟนคลับนะคะ
ครับ
วิ่งวิ่งตามมาถ่ายรูปด้วย
ครับ ก็เป็นพิธีเปิดที่ที่ถือได้ว่าก็ถูกอกถูกใจชาวคนเมืองเพชรนะนะว่างั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณณัฐวุฒิสกิดใจก็คนเมืองเพชรแหละครับ เป็นหมายถึงว่าเป็นคนที่ทำให้จังหวัดเพชรบุรีนั้นมีชื่อเสียงด้วย
มีชื่อเสียง ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้จังหวัดเพชรบุรีมีชื่อเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตัว
ครับ
ดาราตัวคนที่ตัวนักกีฬานะคะ
เอาละครับและตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ตรงทางด้านถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นใครมาจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ค่ะ มีสามวังนะคะ
ครับมีพระตำหนักที่อยู่เบื้องหลังที่เราได้เห็นนะครับ อ้าวละแล้วก็ส่ง คบเพลิงให้กับคนที่บอกว่า ขึ้นต้นตาลเป็นคนที่ปีนตาลเดี๋ยวค่อยดูนะครับว่ากริมมิกหรือวิธีเปิดพิธีจุดไฟในกระถางคบเพลิงของเมืองเพชรเกมนั้นเขาทำยังไงนะครับตอนนี้มีคนที่ว่าคนป่าตาลนะพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รับ คบเพลิงจากคุณณัฐวุฒิสกิดใจไปแล้วนะครับ
ค่ะพี่ลูกตาลนี่ก็เป็นมัสคอตตัวหนึ่งในการแข่งขันเป็นสัญลักษณ์สัตว์นำโชคในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ
คนมาเมืองเพชรต้องรู้จักดีครับน้ำตาล
ตาลโตนด
ตาลโตนดจากเมืองเพชรเนี่ยถือว่าหอมนะครับและมี
หอมหวานที่สุดค่ะ
อ่าและมีความหวานคือหวานอย่างเดียวไม่พอแต่หอมด้วยแล้วกำลังจะปีนต้นตาลแล้วครับตอนนี้นำไฟใน นำคบเพลิงครับเพื่อจะปีนต้นตาลเดี๋ยวกำลังต้องดูครับว่าตอนนี้มาต้องจุดนิดนึงครับ <laughs> พอไฟ
ลมแรงค่ะลมแรง
อ่าแล้วครับติดแล้วนะครับ กำลังจะปีนขึ้นต้นตาลไปแล้วครับนี่คืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คนเมืองเพชรเขาจะเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาชีพของเกษตรกรที่จังหวัดเพชรบุรีอาแล้วครับจุดแล้วครับแล้วก็เป็นลูกไฟจากต้นตาลทั้งคู่วิ่งเข้าสู่กระถางคบเพลิงครับไฟในกระถางคบเพลิงถูกจุดขึ้นแล้วครับสำหรับเมืองเพชรเกม
ค่ะก็ถือว่าเป็นการร้อยเรียงนะคะ เรื่องราวของชาวเพชรบุรีมาไว้ในกิมมิคในพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เนี่ยครับแล้วก็เอาต้นตาลมาแล้วตอนนี้พลุกำลังถูกจุดขึ้นนะครับ